สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็ มาตามงานเพนียดนะครับซึ่ง ผมได้เอาเพนียดของ ทีมงานนะครับให้ท่านมาดูประตูนะครับครั้งที่แล้วตอนนี้ท่านก็ พลพรรครักจำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ท่านกำลังขึ้นกรงเพนียดครับพี่น้องครับก่อนหนึ่งก็ต้องไปสวัสดีปรมาจารย์ก่อนครับผมพ่อเยียครับผมสวัสดีครับพ่อ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับโอ้โหเป็นยังไง เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่มืดจังเลยนี่ฮะ มองเห็นไหมนี่พ่อ
มองเห็นอยู่
เห็นอยู่เนาะ ครับโอ้โห
แต่ขึ้นมาจากมืดแน่หน่อยนึงอยู่
ครับครับมันฝนตกครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับฝนเมื่อกี้ลมแรงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็มืดนิดนึง ตอนนี้ถึงขั้นที่กำลังขึ้นกรงเพนียดนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผมดูแล้วผมนึกว่าพ่อเอียจะใช้พวก เชือกหรือเอ็นนะครับ พอดูแล้วเป็นลวดครับพี่น้องครับ โอ้โหทำยากไหมพ่อเอียลวดนี่
ยากอยู่
ผมเห็นดึงอยู่นี่มือไม่นั่นเลยเหรอพ่อนี่
ดึงทื่นมุดแห้งหมดเลย
ดูครับดูครับท่านโอ้โหดูครับโอ้พอ มือนี่คงจะแบบเสียวอะครับพี่น้องครับแบบอาจจะ โอ้ถ้าเป็นผมดึงนี่เรียบร้อยครับเลือดแน่นอน นะครับดูครับท่านด้วยความชำนาญนะครับเนี่ยถักเป็นลวดเลยนะพี่น้องครับ ใช้จนลืมท่านบอกนะพ่อเอียเนาะ
ไอ้จนเริ่ม
ใช้จนลืมนะครับ นะขนาดเป็นเอ็นหรือเป็นเชือกเนี่ยไนล่อนนี่ยังแบบได้นานแล้วครับพี่น้องครับ เป็นแบบ10 ปีนี่สบายเลยอันนี้แบบเป็นลวดนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับ ขึ้นจอมด้วยนะครับขึ้นจอมเป็นลวดนะครับ ดูครับนี่ โอ้โห ขึ้นคันฟาดแล้วนะครับคันฟาดดูครับแข็งแรง อยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างในคันฟาดข้างใน นะครับตามที่ท่านบอกนั่นแหละนี่ นะครับนุ่นนะครับ โอ้ ครับสุดยอดนะครับ ตอนนี้กรงพะเนียดมันยังเลื่อนได้อยู่ไหมว่าถ้า ถักตรงนี้แล้วไปถักตรงไหนอีกพ่อถึงจะอยู่ทีนี้ ถักตรงนี้
ครับตัวนี้
แล้วก็มาถักตัวนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับผม
อยู่เลยทีนี้สบายเลยทีนี้ไปง่ายเลยโอ้โห
ครับครับ เอาวะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ เห็นว่า วันนั้นผมมาสั่งเพนียด เห็นว่าทีมงานมาจากไหนนะพ่อมาแบ่งเพนียดไป จากจังหวัดอะไร
สารคาม
จากสารคาม โอ้โหมาตอนเช้าเลย
ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเลย
โอ้โห
มาคนเดียว
ครับ
มือเอานก เลี้ยวตันตัวหนึ่ง
แบ่งเอาหลิวตันตัวหนึ่ง
ริ้วตันตัวเสียงใหญ่อยู่เทิงบน
ครับ
กับพะเนียดด่างหนึ่งด่างพะเนียดแก้ว 1,500แก้
โอ้
เอาให้เทิงแนวแซมจังให้1,500แกให้1,500 เลย
โอ
แนว้แซมมึงแนวแซมแซม
ครับครับ ครับอ๋อพะเนี่ยที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมพ่ออยู่ที่ผมมาถ่ายวันนั้นเนาะเป็นคอนบนหรือคอนกลางหรือยังไง
อันนั้น ค้อนกลางสิ
อ๋อเป็นคอนกลาง
อันเดียวกันเลยกับอันนี้
อ๋ออันเนี้ยสองชานเหรือพ่อสองชานเหรออ๋อสองชาน
แค่ ครับผม ค้อนสูงนี่ค้อนกลาง
ครับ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 เป็นคอนกลางแต่ว่าเป็นแบบสองชาน
ของทาน
ครับผม
อันเดียวกันเลยนี่กับอันนี้
อืม ครับครับ
อันนี้ผมว่าจะเอาขึ้นให้จังน้อยดิ
หืม
โค้ยมันค้อนมัน
โอ้คอนนี่จะเอาขึ้นอีก
บ่ ให้ต่ำบ่ให้ติดนี่สูดลงบ่ให้ติดนี่นะ
ครับ ครับ ก็ให้ขึ้นประมาณนี้
ขึ้นประมาณ
ใช่ไหมพ่อ
นั้น
เอานี่สมมติว่าคอนนี่ใช่ไหม
นี่แต่ธรรมดามันอยู่ต่ำลงต่ำนี่มั้ง
ครับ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 
แต่ผมจงสิเอาขึ้นไว้
อ๋อจะยกขึ้นมานิดนึง
ครับผมเนี่ย
ครับผมก็อยู่ที่ช่างเลย <laughs> นะครับครับ
ขึ้นมั่งสิไหม มันสิเหยียบง่ายนะแม่นบ่อาจารย์บ่
ครับครับ
หรือสิบ่เฮ็ดค้อนให้เฮ็ด ขึ้นมั่งซั่นเดี๋ยว
เอาแบบเกือบกลางอ่ะพ่อไม่ต้องกลางเอาแบบเกือบกลาง
เนี่ยเหยียบกลางเอาขึ้นมานี่ไหมผมสิเอาเทียมมานี่ผมสิแงน
ครับ โอ้โหมีลีลาอีกครับ
ยัง จังซั่นจังนั้น
ครับไม่ธรรมดา นะครับมีลีลามีลีลา เอาทีนี้ถามหน่อยพ่อนกคู่ใจแต่ก่อน ที่ว่าหมานมันตัว เป็นนกกี่กุกพ่อ
ริวตัน
หลิวตัน
อ้างตลอดอ้างตลอด
หลิวตันคู่อ่างตลอด
ครับผม
บ้านเราจะเรียกว่าเล่นลุคำว่าเล่นลุคือเล่นถูกโฉลก
ครับผม
ตัวไหนที่พ่อเล่นลุที่สุด ตัวนี้เหรอตัวหลิวตันคู่อ่างนี่เหรอพ่อ
ครับผม
แล้วก็ถูกโฉลกด้วยใช่ไหมหลิวตันเนี่ย
ครับครับ
คือแต่ละคนจะมีชอบนะแต่ถ้าเป็นสองกุก พ่อเยียชอบไหมสองกุก
บ่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบ
ครับผม มามักนกสองกุก
ไม่ชอบนกสองกุก
ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหมพ่อ
บ่รู้ว่าเป็นหังบ่ค่อยมักเลยนะ
ครับ นกสองกุก สองกุกเต็มหรือสองกุกห้อย
มีสามกุกคู่อ้างทีนึงเขาลักเอา
โอ้
หอยเหล้าเนี่ยหอยเหล้านี่เหล้านี่เนี่ยเหล้ายานเนี่ยยาน
ครับ ครับผมเขาขโมยเอา
บางเนี่ย เขามาลักเอาห้ามขึ้น เอา
ครับครับ
โอ้ย
โอ้โหครับพี่น้องครับ อันนี้ก็หลิวตันนะครับนี่ <laughs>
โอ้ ไปออกไปลาออกไป
ไปก่อนได้ไหมนี่
ไป
ไม่อยากดูลายหรอกครับแบบนี้ไม่เอาครับแบบนี้ไม่เอานะ
จะมาหมุนไหมล่ะ มากัดออก เห็นคนอื่นมาอยาก มาหาโลด
ครับเอา หลิวตัน สามกุอยู่ที่สามกุเนาะสามกุคู่อ่างตลอด
ครับ เขามาลักเอาย่ำขึ้น
โอ้
น้ำหาใครก็มาเห็น
ครับ เขามาขโมยเอาเลยโอ้โห
ตัวหมานอยู่ที่
แต่ที่ตัวที่ถูกโฉลกคือหลิวตันใช่ไหมพ่อ
สามกุก ครับผม
ถ้าหลิวตันเนี่ย พ่อเยียจะจับไว้ก่อนเลยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเจอใช่ไหมพ่อ
ครับ
โอ้ครับ
จังหวัดสั่งตัวหนึ่งว่าเลี้ยวตันอ้างตลอด
มันหมานหรือยังไงพ่อหลิวตันตัวเก่าที่ว่ามันหมานตัวนั้นนะมันยังไงมันหมานขนาดไหนเอาเล่าให้ฟังหน่อย
หมาน ว่าแต่ใส่ได้โรดนกตน
มีคารมไหมมีความไหม
บ่ค่อยมี อ้างมีอ้างตลอด
โอ้เป็นนกโล่งเหรอพ่อ
ครับ
หลิวตันคารมไม่มีเป็นนกโล่งและคู่อ่างตลอด
ครับผม
หมานที่สุด
หมาน
สไตล์มันนกเหยียบยังไงพ่อสไตล์เวลามันเหยียบแล้วนกมันจะเป็นยังไงมันคูหรือมันเงียบนกหลิวตันตัวนี้
คู่เสย เสยมอมมีเศร้า
ครับ แต่ก่อนเห็นว่าเดินเอาเดี๋ยวพ่อ
เดิน
สมัยเดินนะ
ค้อ นตุ่ม
เดินก็คือสะพายแล้วก็เดินไม่มีรถขับ
มอมีรถ
เดินอย่างเดียวไปนา
หน้า
ใส่สูงไหมทีนี้
ใส่ตุ่มตัวค้อนตุ่มเลย
โอ้ ถือกรงไปเลยเหรอพ่อ
คงไปเลยค้อนตุ่มไปไม่ค้อนซะหรอกพเนียดกาย
โอ้เหมือนเรา มันเรียกว่าแบกก้านี่ใช่ไหมพ่อ
ครับครับผมครับผมครับผม
คล้ายๆแบบนี้ใช่ไหม กงอยู่ฝั่งหนึ่งเพื่ออยู่ฝั่งหนึ่ง
ครับผม
ไปไล่อยู่ทุ่งนา
ครับ
โอ้ โอ้ยโอ้แต่ก่อนยังใช้เศร้าอยู่เศร้าไม่ไผ่
ครับ หน้ากอายุ ทางเว้ตำดอกไหม
ครับครับครับ
มึงเขาเลี้ยงงัวอยู่เห็นบ่
โอ้นี่หมานจริงๆตัวนี้ยอมรับเลย
หมาน
สูงสุดได้กี่ตัวพ่อวันหนึ่ง
นกก็บ่ค่อยได้เล่นดูนกว่าจะออกย่ำใดได้ย่ำนั้นนะ
โอ้หมานแบบว่าขอให้ออก
ครับ
มีแต้มเลย
วันเขาตัวมาตัวเนี่ยว่าเลี้ยวตันอ้างตลอด
ครับ
2,900ตัวอาจารย์เบื้องหัน เอาไปใช้ทีเดียวก็ได้ไปกระมูเนี่ยมา
อืม ครับ
บ่เลี้ยวตันในบ้าน
ครับ
ห่างอ้างอยู่ ตัวทั้งเฮียน ไปใช้ทีเดียวได้
ครับ โอ้โห
มานี่
เห็นว่าหลิวตัวนั้นเขาขอซื้อข้างทางเหรอพ่อตอนนั้น
เลี้ยว ครับผม
ยังไงเจอยังไงเขาถึงได้ถามแบ่ง
เพราะว่าเห็นเขาค้อนไปน้ำทางเนาะค้อนออกไปขายบ่นกก็ได้เพราะว่า
ครับ อ่า
ขายมันจะมีผู้ซื้อว่าสนอกว่า
อ่า
เท่าไรพอนะ 1,900พอนะว่าสนอก
อ่า19แดง
1,900เอาเลยไหมบ่ต่อเลย
ไม่รู้จักกันมาก่อน
บ่รู้ยังเลยบ่
เขาขับรถมาเจอข้างทาง
กลางทางหันแหละทางออกเนี่ย
เขามาจากไหนพ่อจากอุดรหรือไปจากขอนแก่นหรือยังไง
มาจากขอนแก่น
อ๋อมาจาก
เขาจะไปอุดร
ขอนแก่นจะไปอุดร
ครับผม
ขี่รถเก๋งหรือรถกระบะมาวันนั้นจำได้ไหม
รถเก๋งครับ
รถเก๋งโอ้โห
ครับผม
อันนี้พูดนี่หมายถึงว่าย้อนไปประมาณกี่ปีพ่อ20ได้ไหม
ห่วยมันถึง3แล้ว
เฮ้ย30 ปี
แต่ลูกสาวตายก็50แม้จังตาย ถึง30 ปีหรอก
โอ้ประมาณ30 ปีย้อนคืนไป
หมันอยู่เนี่ยหมันเติบอยู่นกเดิน
ครับ 1900ไม่ธรรมดานะครับผม30 ปีย้อนคืนไปนี่
โอ้ย วงพันบดาละพันเก่า
โอ้โห ครับ
ขายเท่าไรคันเก้าวางเสีย
ครับ
เอา แค่ว่าคู่ที่คนบ่มันเที่ยงบ่เขาว่ามันอย่างมันคู่ไอ้คนเขาว่า
อ๋อมันอ่า
มันเที่ยง บ่นกไม่ไหม้อยู่ดอกหัวจ้อได้จักเศร้ากว่าตัวเลยสนุก
อ่า โอ้ได้ประมาณ20บอกเขานะเขาจะไปทำนกต่อหรือว่าเขาไปเลี้ยงฟัง
ว่า ประ มาณ 20 ตัวนะสนุก
อ่า
ปะตอยข้างไหนก็ได้ข้างนั้นว่าสนุกว่าจะออกว่าสนุกว่าแกว่าบอกแกเขาเนาะ
อืม ครับ
เขาแก้วขึ้นรถปั๊บรถ
ไปทั้งพะเนียดไหมหรือว่าไปเอาเฉพาะกรง
ห่วยเอาต้นนกตัว
ฮะ
พเนียดว่าโอ
อ๋อเอาแต่กรงกับนกไปเลย
ครับครับผม
อ๋อ เขาไปต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะพ่อเยียเนาะ
ไม่ได้ถามเขา
ครับ
โอ้ไทยใช่ไหม
อื
โอ้
ม
ย
ครับโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นท่านไหนจะแก่หรือยังตอนที่เขามาซื้อหรือหนุ่มกว่าพ่ออยู่หรือว่าแก่กว่าพ่อตอนนั้น
โอ้ยเขาคนเด็กเด็กอยู่เขา
โอ้เด็กกว่านะครับโอ้โหถ้าท่าน
ผมในเล่าจะ30 40เนี่ย
อ๋ออายุ30-40 ปีโดยประมาณ
40เนี่ยผมได้แปะ
เขาน่าจะประมาณเท่าไหร่20กว่าๆไหม
สี่ย่านเนี่ยเขาสี่ย่านนี่แหละเขา
ประมาณนี้
ผมเดี๋ยวเนี่ย81เนาะ
ครับ ไม่รู้ว่าคนที่ มาแบ่งนกพ่อเยียไปวันนั้นไม่รู้ว่า
โอ้
ยังเล่นนกอยู่หรือเปล่าหรือว่า
ตายรู้สิ
ยังดูหรืออยู่หรือเปล่าหรือว่า ไปหวันแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น
ตายรู้
ถ้าท่านดูอยู่ก็
ผมตายรู้
คนนี้แหละครับนะที่ท่านได้เอานก หลิวตันคูอ่างตลอดไป นะครับนี่แหละครับผม ไม่ต้องมีคารมมากครับนกหลิวตันนี่ นะครับขอให้มัน มีคูอ่างครับที่ผมเคยพูดไว้มันจะมีความหมาน นะครับผมหลังจากหลิวตันตัวนั้น มีตัวไหนอีกที่ประทับใจอีกพ่อ
มีเสียงไงตัวหนึ่ง
หมานเหมือนกันนะ
หมาน ในหอดวันละ4 ตัว
เฮ้ย
วัน4 ตัวก็ได้นกตัว
วันละ4 ตัว
ครับผม ขึ้นใส่เด้นี่
ปีน
ปีนใส่
โอ้
ไปก็
คอนเดิมไหม4 ตัวหรือทั้งวันน่ะคือย้ายไปย้ายมา
ย้ายไปยังมา
โอ้ย้ายไปย้ายมา
ครับ
วันหนึ่งได้4 แต้ม
เดี๋ยวสิ
โอ
ไป้น้ำมูสามเถ่าเขาเจ้าไปได้จักคน
ครับ
ได้เจ้าผมผู้เดียว นกตนเขาลักมาจะฝากคู่ นกตนเสียงไง
<laughs> เขาขโมยมาจากภาคภู
ครับมาขาย
แล้วเอามาแบ่งให้พ่อเอีย
บูจัก ไปซื้อน้ำพอเถ่าพระนิตา
ครับ
อยู่คุณในบ้าน
เท่าไหร่ตอนนั้นเขาเอามาแบ่ง
ซื้อ400
อู้
400วันแพงที่ 400เสียง
เสียงใหญ่กี่กุก
คุกเดียวเฮ็ดดี
เสียงใหญ่หนึ่งกุก มีคารม
ครับผม
มีอ่างไหม
บัว
โอ้ไม่มีอ่างแต่ว่ามีคารม
โอ้ยถื่นลงใส่นี่
ครับ
เอาตัวละมือละ4ตัวนี่
โอ้โห
ไปน้ำผู้เฒ่าไปน้ำกัน3ตัวว่าได้ยักคน
ครับมีพ่อเอียได้
ครับผม
อย่างขอคือขอให้ออกคืออย่างต่ำก็ต้องมีหนึ่งแต้มใช่ไหมพ่อเอีย
โอ้เจ๋งเจ๋งลูกตน
อ
บ้านื
ม
เขาย่านเขามานำเลยขาย ให้คู่ พญาคู่นาค แกเขาไปฟังวันเท่ากว่านี้นั่นก็เฝ้าขายหนีทั้งไหนบ่บ้าน
อ๋อกลัวว่าเขาจะมาตามมาเจอ
นกตัวนี้ กลัวก็ตามมาเจอ
โอ้โห มันเสียงใหญ่แบบไหนพ่อเสียงใหญ่กลมหรือเสียงใหญ่ยังไง
โน่ เสียงกลางเสียงกลุ่มเสียงดัง
โอ้เสียงหองเหรอ
ครับผม
ใหญ่หองเลยเหรอพ่อ
ครับ เสียง ก็โทษตัวนี้หรอก ทั้งเสียงใสก็นี่
โอ้เสียงใสกว่านี้เป็นนกฟากภูเอาไงว่าฝั่งทางโนนสังฝั่งนู้นเลย
โน่นสังโน่นสังครับ
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแหละแต่ว่าฟากภูฝั่งนู้น
บ่รู้เลยบ่รู้
เอาละครับทีนี้ถ้านกท่านไหนหายก็มาตาม ดำเนินการได้กับพ่อเอียเลยนะครับ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะครับอันนี้ล้อเล่นนะครับ
โอ้
อันนี้มันนานแล้วนะครับมันเก่าแล้วนะครับนี่ โอ้โห นี่คือตัวที่สอง ใช่ไหมพ่อเอีย
ครับ
ตัวต่อไปมีอีกไหมโอ้อยากรู้เหลือเกินนกมันหมานต่อจากเจ้าเสียงใหญ่ มีตัวไหนอีก
เสียงน้อยเสียงน้อยมาล่างวาดนี่ก็หมันเติบอยู่
เสียงน้อยอีกแล้วที่เสียงเล็กอ่ะ
เสียงน้อยเสียงเล็กเสียงน้อย
ครับ มีอ่างไหม
บัว
เสียงเล็กกี่กุก
คู่เดียว
เสียงเล็กหนึ่งกุก
ครับ
คารมล่ะ
บ่มี
โอ้เป็นนกโล่งอีกแล้ว
ครับครับผม หมันนกถึง
มัน
มันใส่ไปใส่มามันโดนแล้วมันเบ้านกได้วันนี่
เฮ้
มันเบ้านกใส่โดนเลยมันโดนหลายปีหลาย
อ๋อมัน
มันลึงมันอย่างเบ้า
เฉลยเยอะไหมพ่อเฉลยเยอะหรือยัง
เยอะ ไปตัวมาล่างวาดกับล่างวาด ห้วยมาล่างวาดน้ำห้องหูจักบ่
ผมอาจจะเกิดไม่ทัน
มาล่างวาดเดี๋ยวตายเราเดียว
นั่นแหละครับเพราะว่าถ้าเจ้าอีสานเรียกว่ามาลางนี่คือไปสวรรค์แล้วครับพี่น้องครับ
หัวตายกลายไปก้อนเดียว
นะ เอาเลยครับ
แกเล่าก็เกิดก้อน2 ปีอยู่
โอ้อาจจะหยุดเล่นไปนานแล้วก็คือเสียงเล็กใช่ไหมพ่อเยีย
เสียง
เสียงเล็กหนึ่งกุกตัวนี้หมาน
เล็ก หมาน
วันละเท่าไหร่
ตัวนี้ไปกับลังวาดได้มือละ3 ตัว 4 ตัวเหยียบค้อน2ก็เหยียบดู
โอ
นกตัวนี้
้
อยู่เหยียบหลาย นกตัวนี้วันเถอะ
ครับเป็นนกเสียงเล็ก
เสียงเล็ก
ครับ
มาต่อที่กงไว้ห้วย ปีนั้น ที่พอถึง 50 60
อู้ปีเดียวนะ
ครับผม
60 ตัว
ขี่มอไซค์เด้
โอ
ที่สอนแกผ้าไปใส่
้ ครับ
ไปเนี่ยสองทางทั้งเทียเหยียบทั้งสองทาง
โอ้เพราะเนี่ยเริ่มใช้แล้วเริ่มใช้แล้วนี่สองทางนี่
ครับผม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 
โอ้โห
ผมเริ่มเฮ็ด แต่พอใดมันเถอะพะเนี่ยสองทางพะเนี่ยค้อนหักด้วยกัน
ครับ ครับ
ผมเฮ็ดให้คนได้น้ำแนวพระเจ้าเดียว ผู้เฒ่าพากันมาหัดเฮ็ดน้ำ
ครับ ครับเพราะว่าพ่อเอียก็เป็นช่างมานานแล้วก็น่าจะมีแบบสูตรของท่านเองตายตัวในการทำพะเนียดอยู่แล้ว นะครับตรงนี้เนาะโอ้โห
เฮ็ดจนบ่ล่มบ่หยังเลยเด้อจุมือจะกี่ห้วย
เอาทีนี้ผมถามสรุปเลยทีนี้3ตัวเนี้ยถ้าอยากได้กลับคืนมาเจ้าตัวไหนแล้วหลิวตันเสียงใหญ่แล้วเสียงเล็กนี่
เดี๋ยวบอกเลี้ยวตัน
โอ้เอาหลิวตัน <laughs> เพราะว่าชอบหลิวตันนะครับ
มักเลี้ยวตันผม สั่นผมซื้อหรือ 3,000 2,900 หัน
โอ้ครับ
มันโทรไปมันมาขันมีกุ๊กด้วยวันมีอ่างอ่างอ่างว่าอ่างสุดละ
เอาอ่างนี่มีอยู่ตอนแรกว่าตันทีนี้เป็นห้อยแล้วทีนี้
เลี้ยว เป็นหอยแล้ว
โอ้โห
มาขันหอยนี่ขันโอ้ขันไปขันมีก๊อกก๊อกห้อยฟังฟังนะมีฟังมาฟัง
ครับ ครับ ครับ
มันให้เสียงล่าโทรไปตื่นเช้าโซแก่สอดวอมา
ครับ
ห้วยนกว่าตันเนี่ยคือตัวว่าตันมันสนุก ผู้เฒ่าคือตัวกันมันสนุก นักเรียนเพื่อน
ครับ
แกเราขึ้นให้300
อ๋อก็ได้แบ่งในราคาหลิวห้อยทีนี้
เหลือสอง เรียกหอย
หลิวห้อยคู่อ่างนะครับโอ
ครับผม้
จ่ายค่าตันคืน <laughs> ครับผมโอ้โหครับพี่น้องครับสรุปได้เลยว่าพ่อเอียนี่เอาง่ายๆเลยว่า
เหลือ 2,000 เหลือ2,000 ครับ
คือมันมีนกหมานแบบก็คือมันได้เฉลยแบบเยอะๆทั้งคือแกสามารถจะเรียกแบบ จะเลือกเอาแบบเสียงเล็กก็ได้หรือเสียงใหญ่ก็ได้แต่ท่านจะเลือกเอานกที่หมานแล้วก็สิ่งที่ตัวเองชอบก็คือหลิวตันนะครับนั่นแหละครับพี่น้องครับ
ตันอ้างตลอด
แล้วก็อ่างตลอดนี่แหละครับคือ อย่างเช่นตรงนี้คือบ่งบอกได้ว่าแต่ละคนน่ะจะมีสไตล์ของตัวเองในการเอานกไว้นะบางคนไม่ชอบหลิวตันบางคนไม่ชอบสองกุกใช่ไหมพ่อบางคนไม่ชอบหนึ่งกุกอย่างเงี้ย
ครับผม
นะครับนั่นแหละครับมันจะมีสไตล์ของแต่ละคน นะครับฉะนั้นแล้วท่านก็พยายามเลือกสไตล์ตัวเองว่านกตัวไหนที่มันเล่นเข้ามือมันเล่นแบบไหนแล้วมันเข้ามือนั่นแหละครับคือให้ท่านเลือกเอานะครับผมถามประเด็นนี้หมายถึงว่าพ่อเอียก็เลยเลือกเป็นหลิวตันครับพี่น้องครับเพราะว่าท่านชอบนกหลิวครับเอาง่ายๆเลยนะครับเนาะ หนึ่งกุกหมานอย่างเงี้ยนะครับสองกุกก็หมานเหมือนกันหลิวตันก็หมานท่านก็ต้องเลือกเอาอะไรเพราะหลิวอะไร
เรียกตัน
หลิวตันอยู่แล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าท่านชอบนะครับเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ถือว่ามาตามงานเพนียดนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอดูรอชมครับเสร็จแล้วไม่แน่นะถ้าสวยๆ ผมจะสั่งอีกหนึ่งใบหนึ่งลูก เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ไม้ยังเหลืออยู่เนาะ
ไม่อันนี้
ฮะ ฮะ
ขึ้นไว้นี่
อันนี้มันเปิดตูดไม่ใช่เหรอนี่
เปิดตูด
ผมอยากได้เปิดข้าง
เปิดตูดก็ อันไหนต่อก็เลยก็ได้
โอ้
ถอดออกถอดประตูออกก็แล้วเด้
เอา
กันจะเคย
โอ้หมายถึงว่าปรับเปลี่ยนเป็นเข้าข้างก็ได้ใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
แต่อันเดียวกันละรุดสองเส้นเด้อ
ครับครับไม่ใช่เปิดได้สองอันนะพ่อทั้งข้างทั้งตูดนะ
ถอดออกแล้ว
ครับผม
ถอดออกทิมแล้ว
เอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจทำให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกให้สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้พ่อเอียกับผมนะครับ คุยกันเรื่องเล่าเรื่องเก่ามันสนุกสนานนะครับอยากฟังแบบนี้แหละพี่น้องครับเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้ครับพ่อเอียขอบคุณนะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผม